ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็เดินอยู่ข้างทางนี่แหละ มันก็จะเป็นร้านเครื่องประดับติดติดกันเยอะๆ แล้วก็จะมีบางร้านที่เขามีหยกด้วยให้ดูงาน งานหยกที่ฮ่องกงก็ธรรมดาธรรมดานะ แล้วก็ราคาแรงมากๆด้วย นี่ถึงบอกไงว่าบางบางทีอ่ะ เราบินมาเองที่ประเทศฮ่องกงหรือประเทศจีนแล้วก็หางานแบบสวยๆเหมือนในเพจไทยไม่ได้ เพราะว่าของเราเราเป็นโรงงานฉะนั้นของเราจะดีกว่ามากๆเลย ให้บินมาที่ฮ่องกงก็ดูงานดิ ถ้าคุณคิดว่าการเดินทางมาที่ประเทศจีนเพื่อซื้อหยกด้วยตัวเองจะสามารถหาหยกในราคาที่ถูกได้ บอกเลยว่าเป็นไปได้ยากมากๆเลยค่ะ
老板，这一条多少钱？
呃，这个十五万。ประมาณนี้ค่ะ หลายๆคนเข้าใจว่าการซื้อหยกในราคาที่ถูกเนี่ยเราจะต้องเดินทางมาถึงแหล่ง จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราควรจะมองหาที่ที่สามารถขายในราคาโรงงานได้จริงๆ เพราะโดยปกติแล้วหยกราคาปานกลาง ราคาล่างๆ มักจะหายากมากๆในประเทศจีน ส่วนใหญ่จะเป็นมาตรฐานที่สูงเกรดที่ดีถึงจะมีขายในประเทศจีน และถ้าคุณต้องการซื้อหยกที่ดีเพียงแค่ชิ้นเดียว และมาซื้อด้วยตัวเองที่ประเทศจีน ร้านค้าส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจหยก และอาจจะต้องเสียเงินซื้อหยกในราคาที่สูงมากๆเกินราคามาตรฐานในประเทศจีน เพราะอาจมองว่าคุณเป็นต่างชาติ แต่ถ้าซื้อกับเพจเราไฮทำงานที่โรงงานผลิตหยกที่ประเทศจีน ดังนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีอย่างมาก ที่จะสามารถเลือกหยกที่ดีให้กับทุกคนได้ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมลูกค้าควรจะเลือกซื้อสินค้าที่ราคาไม่สูงจนเกินไป และน่าเชื่อถือ โรงงานของเราเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานในการผลิตหยกจำนวนมาก ไม่ว่าจะผลิตงานหยกประเภทไหน เราก็มีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานกำไล งานแหวนงานจี้งานป้าย ลูกค้าจะสามารถซื้อหยกที่ดีโดยที่ไม่ผ่านคนกลาง ได้ราคามาตรฐานที่สำคัญสินค้าทุกชิ้นที่ทุกคนจะได้รับจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยไฮนะคะเป็นคนไทยและเหมือนเป็นตัวแทนของลูกค้าคนไทยทั้งหมด เพื่อมาเลือกหยกที่ประเทศจีนให้กับลูกค้าคนไทย เพื่อให้ทุกคนได้รับหยกที่ดีและคุณภาพดีที่สุด เราจะไม่ยอมให้ลูกค้าเสียเปรียบนะคะ ยังไงใครที่ตามหาหยกประเภทไหนก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของเพจเราด้วยค่ะ